ย้อนกลับไปเมื่อ 7 ปีก่อน องค์หญิงสตาเลียได้สังหารพลโทเพเลตามลางสังหรณ์ของตนเอง ซึ่งหลังจากการตรวจสอบก็พบว่าพลโทเพเลนั้นคิดจะก่อกบฏ โดยจะร่วมมือกับกาเนสที่เป็นอาณาจักรเพื่อนบ้าน ตัดมาที่ปัจจุบันคริมสันก็คิดว่าเขานั้นคิดถูกแล้วที่โชว์ดวงตาข้างนี้ให้กับสตาเลียได้ดู เพราะมนุษย์ที่เกิดมาพร้อมกับพลังเวทสูงนั้นจะมีร่างกายที่ไม่เหมือนกับมนุษย์ปกติ และมนุษย์เหล่านั้นก็จะกลายเป็นนักเวท ที่อยู่ตรงนี้ก็มีให้เห็นอย่างจอมเวทชุดดำนั่น ถ้าเป็นเจ้านั่นคงจะเข้าใจได้แน่ คริมสันก็ได้บอกกับพวกสตาเลียว่าเขานั้นคือนักเวทที่อาศัยอยู่ที่เมืองหลวง ไอแซคที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจพร้อมกับที่ถามสถานการณ์ที่นั่นเป็นยังไงบ้าง คริมสันก็บอกเมืองหลวงนั้นสงบสุขเรื่อยมา แต่จู่ๆก็มีมังกรบุกเข้ามาโจมตี ซึ่งในระหว่างที่คริมสันกำลังโกหก คริมสันก็ได้ควบคุมจิตของตัวเองไปด้วย คริมสันก็ได้บอกที่เมืองหลวงนั้นได้อพยพผู้คนมากมายตามคำสั่งขององค์ราชา แต่จู่ๆก็ได้เกิดระเบิดขึ้นที่เมืองหลวง ไอแซคก็ถามว่าเป็นฝีมือของมังกรอย่างนั้นเหรอ คริมสันก็บอกเขาเองก็ไม่รู้ถึงเรื่องนั้น แต่ก็เกิดระเบิดขึ้นหลายแห่งเลยล่ะ หลังจากเกิดการระเบิดตัวของเขาก็ได้หนีตายมาจากเมืองหลวงด้วยเวทมนต์เคลื่อนย้ายพร้อมกับคนใช้ที่บาดเจ็บอยู่ พอรู้สึกตัวอีกทีก็ไม่รู้ว่าทำไมมาปรากฏตัวอยู่ที่วงเวทของที่นี่แล้ว ฟูที่ได้ยินแบบนั้นก็สงสัยว่าคริมสันนั้นไปเรียนเวทมนต์เคลื่อนย้ายมาจากที่ไหน เพราะเวทมนต์เคลื่อนย้ายนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง หรือว่าแกหลบหนีมาจากลัทธิดวงตะวันอย่างนั้นเหรอ คริมสันที่ได้ยินแบบนั้นก็สะดุ้งเล็กน้อยพร้อมกับที่ปล่อยจิตออกมาด้วย ฟูที่เห็นแบบนั้นก็คิดว่าคริมสันคงจะหลบหนีออกมาจากลัทธิดวงตะวันและมาซ่อนตัวอยู่ที่เมืองหลวง ซึ่งนั่นก็เป็นแผนการของคริมสันที่ทำให้ฟูคิดแบบนั้น ลัทธิดวงตะวันนั้นคือมนุษย์กลุ่มเดียวที่สามารถต่อกรกับเผ่าพันธุ์ได้ เพราะอย่างนั้นการที่พวกสตาเลียคิดว่าคริมสันมาจากลัทธิดวงตะวัน มันก็อาจจะทำให้คริมสันควบคุมพวกสตาเลียได้ง่ายขึ้น ในระหว่างที่คริมสันกำลังยิ้มพอใจอยู่นั้น จู่ๆสตาเลียก็ได้พูดขึ้นมาว่าแกเนี่ยโกหกเก่งจริงๆเลยนะ คริมสันที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับสะดุ้งด้วยความตกใจ สตาเลียก็ได้บอกคำโกหกของคริมสันนั้นมีความจริงปะปนอยู่ จากนั้นสตาเลียก็ได้บอกถึงความสามารถของดวงตาคู่นี้ของเธอ เหตุผลที่คำโกหกใช้กับเธอไม่ได้ผลเป็นเพราะดวงตาคู่นี้สามารถจับการไหลเวียนของจิตได้ แต่พักหลังๆมานี้ก็มีคนที่สามารถฝึกใช้จิตได้อย่างช่ำชอง จนทำให้คนผู้นั้นสามารถควบคุมจิตที่ปล่อยออกมาได้ เพราะอย่างนั้นเธอก็เลยจับโกหกด้วยสีของจิตที่เปลี่ยนไป หากพูดความจริงจิตก็จะปล่อยออกมาเป็นสีน้ำเงิน แต่ถ้าหากพูดโกหกจิตก็จะปล่อยออกมาเป็นสีแดง และนี่แหละก็คือลางสังหรณ์ของเธอ แต่ถึงอย่างนั้นก็ใช่ว่าจะไม่มีใครโกหกเธอได้เลย ส่วนสีของแกน่ะไม่ใช่สีแดงแต่เป็นสีน้ำเงิน แต่ว่ากลิ่นของสีน้ำเงินนั้นมันเหม็นแปลกๆนะ คริมสันที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดในใจ อะไรกันยายนี่ ข้าหนักใจตั้งนานว่าแกจะจับโกหกจากสี ที่แท้แกดมกลิ่นเอาอย่างนั้นเหรอเนี่ย คริมสันที่รู้แบบนั้นก็รีบสารภาพ ก็จริงอยู่ที่เขานั้นโกหกและใส่ความจริงเข้าไปบ้าง แต่คริมสันก็ยังยืนยันว่าเขาเป็นนักเวทที่เมืองหลวง ระหว่างนั้นสตาเลียก็ได้ยื่นดาบให้กับคริมสันพร้อมกับที่บอกรับไปซะสิ เธอนั้นจะมอบศาสตราเงินให้กับคนที่เธอชอบเท่านั้นแหละนะ แกน่ะโกหกเก่งดีนี่ และทันทีที่คริมสันจับดาบเงิน สตาเลียก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปทันที ว่าแล้วเชียว จากนั้นสตาเลียก็ได้ดึงดาบกลับไปทันที สตาเลียก็บอกก็อย่างที่เห็น เธอนั้นเกิดมาพร้อมกับที่ไม่มีแขนทั้งสองข้าง เธอก็เลยใช้เครื่องเงินพวกนี้แทนแขนของตัวเอง ดังนั้นอาวุธศาสตราเงินก็เปรียบเสมือนส่วนหนึ่งของร่างกายเธอ นั่นก็เลยทำให้เธอสามารถก้าวข้ามดวงตาที่จับความรู้สึกได้ เธอก็เลยสามารถมองเห็นธาตุแท้ของผู้คนได้นั่นเอง อย่างไอแซคสตาเลียก็มองเห็นเพียงแค่แว่น และทุกอย่างนั้นก็โปร่งใสไปหมด ไร้การโกหก ส่วนตาแก่ผมขาวคนนี้ที่เป็นอาจารย์สอนดาบให้กับสตาเลียก็มีชื่อว่ากามออบาน เขาผู้นี้ทุ่มเทให้แก่การฝึกดาบ จนเธอนั้นมองเห็นว่าร่างกายของกามนั้นได้หลอมรวมกับดาบไปครึ่งหนึ่งแล้ว นั่นก็เป็นลักษณะที่งดงามมาก ถ้าหากว่าเธอจะแต่งงานเธอก็อยากจะแต่งงานกับนักดาบรูปงามมากกว่ากามล่ะนะ แต่ก็น่าเสียดายเพราะเธอไม่เคยเจอคนแบบนั้นมาก่อนเลย สตาเลียก็ได้บอกกับคริมสันว่าธาตุแท้ก็คือประวัติความเป็นมาของชีวิตของคนผู้นั้น มันนั้นไม่สามารถโกหกกันได้ และธาตุแท้ของแกนั้นมันดำสนิทเป็นกลุ่มก้อนแห่งความตาย พอพูดจบสตาเลียก็บอกให้ทุกคนชักดาบออกมา จงบอกมาซะว่าแกฆ่าไปกี่คนแล้ว เหตุการณ์ระเบิดที่เมืองหลวงก็เป็นฝีมือของแกสินะคริมสันก็พยายามที่จะอธิบายเข้าใจผิดแล้ว เขานั้นไม่ใช่มังกรนะ แต่สตาเลียก็ได้บอกปัญหาไม่ได้อยู่ที่แกเป็นมังกรหรือเป็นมนุษย์แล้วคริมสันที่ได้ยินแบบนั้นก็หันไปหาฟู เพื่อขอให้ฟูช่วยเกลี้ยกล่อมสตาเลียให้เขาด้วย เพราะเขานั้นก็เป็นเหมือนกับฟูนะ ฟูก็บอกถ้าหากองค์หญิงใช้ลางสังหรณ์แล้ว พวกเขาก็มีแต่จะต้องทำตามเท่านั้น จากนั้นสตาเลียก็จะทำการสังหารคริมสัน คริมสันที่เห็นแบบนั้นก็กลัวมากซัดที่ไหนกันล่ะจะฆ่าก็รีบฆ่าซัดสิ เพราะยังไงข้านั้นก็ไม่ตายอยู่แล้ว ถ้าหากว่าสตาเลียไม่สามารถมองธาตุแท้ของเขาออกแล้วล่ะก็ พวกเขาก็คงจะมีความสัมพันธ์เอื้อเฟื้อเผื่อประโยชน์กันแล้วแท้ๆ แต่ก็เอาเถอะ หลังจากที่ข้าตายไปแล้วข้าก็จะแฝงตัวอยู่ที่ฐานทัพนี้ และหาโอกาสพาแลกหน้าหนีไป ลาก่อนนะกองกำลังเกราะเงิน เพราะคนที่จะมาฆ่าพวกแกก็คือออโตโซล่าและโทล่า เจ้าสองคนนั่นเป็นพวกคลั่งสงครามซะด้วยสิ พวกแกจงกระเสือกกระสนกันให้เต็มที่ซะเถอะ ข้านั้นไม่รู้ด้วยแล้วล่ะนะ แต่ก่อนที่ดาบเงินจะถึงตัวของคริมสัน แลกหน้าก็ได้มาหยุดดาบเงินนั้นเอาไว้ ถ้าทำแบบนี้ก็แย่นะสิ คนที่จะจัดการกับเจ้านี่คือเขานะ แลกหน้าก็ได้ถามกับคริมสัน นี่นายสร้างเรื่องอะไรขึ้นอีกแล้วล่ะเนี่ย คริมสันก็บอกข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ กองกำลังเกราะเงินทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจที่จู่ๆแลกหน้าก็โผล่มา ว่าแต่เจ้านั่นเข้ามาจากทางไหนกัน พอไอแซคหันไปดูรอบๆ ก็พบกับกามที่นอนชักกระเดวกระเดวอยู่ พอหันกลับมาอีกทีก็พบกับสตาเลียที่นอนหงายอยู่บนพื้น เพราะตกใจในรูปลักษณ์ของแลกหน้า ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็งงว่าแลกหน้านั้นทำอะไรกับองค์หญิงสตาเลียไป คริมสันที่เห็นแบบนั้นก็คิด สตาเลียนั้นมองโลกด้วยสัมผัสที่แตกต่างจากคนทั่วไปโดยสิ้นเชิง แลกหน้าที่แข็งแกร่งจนรวมร่างเข้ากับดาบเงิน เธอนั้นจะมองเห็นเป็นแบบไหนกันนะ ซึ่งสตาเลียนั้นมองเห็นแลกหน้าเป็นดาบเงินเล่มใหญ่ที่มีแขนขางอกออกมา พวกกองกำลังเกราะเงินที่เห็นแบบนั้นก็โกรธแลกหน้า นี่แกทำอะไรกับองค์หญิงไปฮะ จากนั้นทั้ง3คนก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีแลกหน้า แต่ในชั่วพริบตาแลกหน้าก็จัดการกับทั้ง3คนนั้นได้อย่างง่ายดาย ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ เลนะที่เห็นท่าทีของสตาเลียก็นึกย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ในตอนนั้นสตาเลียก็หมกมุ่นกับการสร้างอาวุธเงินอยู่ ซึ่งการที่เธอไม่เอาอะไรเลยนอกจากดาบเงิน ก็เลยทำให้คู่หมั้นของเธอนั้นหายไปกันหมด สตาเลียก็บอกยังไงซะเธอก็ไม่อยากจะมั่นหมายอยู่แล้ว แต่เลนะก็บอกว่าไม่ได้ เพราะเธอนั้นได้รับหน้าที่ให้สั่งสอนองค์หญิงให้เป็นกุลสตรี และเธอก็สัญญากับองค์ราชาเอาไว้แล้วด้วย ถ้าหากว่าเธอทำให้องค์หญิงแต่งงานได้ละก็ เธอนั้นจะได้รับรางวัลใหญ่และเงินก้อนโต ดังนั้นช่วยแต่งงานเพื่อดิฉันด้วยนะคะ สตาเลียก็บอกถ้าอยากจะให้เธอแต่งงานขนาดนั้นละก็ไปหาผู้ชายที่เธอหลงไหลมาซะสิ ซึ่งตอนนี้ผู้ชายคนที่ทำให้สตาเลียหลงไหลนั้นก็มาอยู่ตรงหน้านี้แล้ว สตาเลียก็ได้ชื่นชมแร็กน่าตั้งแต่หัวจรดเท้า เขาหล่อมากเลย ไอแซคที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ นี่แกใช้เวทมนต์อะไรใส่ท่านสตาเลียเนี่ย แร็กน่าที่ได้ยินแบบนั้นก็งงและได้หันไปถามกับคริมสัน ซึ่งคริมสันนั้นก็ยังอึ้งไม่หาย เพราะไม่คิดเลยว่าสตาเลียนั้นจะมีท่าทีแบบนี้เมื่อได้เจอกับแร็กน่า แร็กน่านั้นก็พยายามที่จะคุยกับสตาเลีย แต่สตาเลียนั้นก็เอาแต่เขินหลบอยู่หลังเลนะ แร็กน่าก็ได้บอกเขานั้นไม่คิดที่จะสู้กับพวกองค์หญิงหรอกนะ ถ้าหากยอมไว้ชีวิตคริมสันละก็เขานั้นจะยอมทำทุกอย่างเลย ซึ่งที่แร็กน่าพูดออกมานั้นคริมสันก็เป็นคนกระซิบบอกอยู่ข้างๆนั่นเอง และด้วยคำพูดนั้นแร็กน่าก็เลยถูกจับไปขังรวมกับคริมสัน พอคริมสันได้อยู่กับแร็กน่าสองคน คริมสันก็ลงมือกระทืบแร็กน่าทันที แร็กน่าก็ถามคริมสันว่าทำไมถึงต้องพยายามหนีกันล่ะ แต่คริมสันก็ถามกลับ แล้วทำไมเจ้าถึงได้พยายามที่จะขัดขวางข้ากัน แร็กน่าก็บอกเพราะเขาไม่อยากจะหนีนั่นแหละ เพราะถ้าหากว่ามาเทียยังมีชีวิตรอดอยู่ ก็จะมีผู้คนตายมากขึ้นเรื่อยๆ คริมสันที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งโมโหขึ้นกว่าเดิม สุดท้ายแล้วเจ้าก็แพ้อยู่ดีไม่ใช่หรือไง แถมเจ้าก็ยังมาทำลายห้องมิติของข้าอีก คิเมล่านั้นก็หายไป และตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเจ้าโกเลมนั้นเป็นยังไงบ้าง แล้วเจ้าจะชดใช้เรื่องนี้ยังไงฮะ แร็กน่าก็บอกว่าเขาจะชดใช้ด้วยการล่ามาเทียนั่นแหละ คริมสันที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งโมโหขึ้นไปใหญ่ นี่สมองของเจ้ามันกลวงหรือยังไงกัน ครั้งก่อนเจ้าก็ต่อสู้อย่างฝืนตัวเองไม่ใช่หรือไง ถ้าหากข้าไม่ช่วยออกมาเจ้าก็คงตายไปแล้ว แร็กน่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ขอโทษ เขาผิดเองแหละ จากนั้นแร็กน่าก็ได้ถามถึงสลาม คริมสันที่เพิ่งนึกขึ้นได้ก็ทำการคืนชีพให้กับสลามทันที เพราะถึงแม้ว่าจะมีชิ้นส่วนแค่เล็กน้อย หากเอาชิ้นส่วนนั้นมาผสานเข้ากับเส้นผมของข้าก็สามารถคืนชีพให้กับสลามได้แล้ว พอสลามคืนชีพมาก็ได้ถามกับคริมสันว่าที่นี่คือที่ไหน คริมสันก็ได้อธิบายสถานที่และสถานการณ์ในตอนนี้ให้กับทั้งสองคนได้ฟัง ตัดมาทางด้านไอแซค ไอแซคก็ขอให้ฟูเก็บเรื่องผู้บุกรุกไว้เป็นความลับด้วย คนหนึ่งก็อ้างตัวว่าเป็นนักเวทที่ถูกฝ่าบาทสั่งฆ่า ส่วนอีกคนก็เป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สามารถจัดการกับกามได้ภายในพริบตา เจ้าสองคนนั่นมันเกินมือพวกเราจริงๆนั่นแหละ ระหว่างนั้นคริสกับชินก็ได้วิ่งมาถามกับฟูว่าเรื่องที่กามนั้นแพ้เป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ ไอแซคก็ถามว่าไปได้ยินเรื่องนี้มาจากไหน คริสก็ได้ยกกามขึ้นมาพร้อมกับที่บอกก็ฟังมาจากเจ้าตัวนี่แหละ ไอแซคที่เห็นแบบนั้นก็เข้าใจ เพราะกามนั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในที่นี้ พอมาแพ้ให้กับเด็กที่มีอายุไม่ถึงครึ่งของตัวเองก็คงจะเกิดบาดแผลในใจลึกน่าดู ชินที่รู้แบบนั้นก็อยากจะไปประลองฝีมือกับแร็กน่า แต่ก็ถูกไอแซคห้ามเอาไว้ ระหว่างนั้นแฝดสาวฮาเซล่ากับแคลร์ที่เป็นมือปืนก็ได้ถามถึงเรื่ององค์หญิงที่ตกหลุมรักแร็กน่า ตัดมาทางด้านสตาเลีย เธอนั้นก็เอาแต่เพ้อหาแร็กน่าเลนะที่เห็นแบบนั้นก็บอกอันตรายนะคะองค์หญิง จากนั้นเธอก็ชกเข้าไปที่หน้าของสตาเลียทันที เลนะก็บอกถ้าหากที่นี่ขาดท่านไปสักคน มันนั้นก็ไม่ต่างอะไรจากกองกำลังทหารทั่วไปเลย การที่ท่านจะมีความรักเธอนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ท่านก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ลุล่วง สตาเลียที่ได้ยินแบบนั้นก็เพิ่งจะได้สติขึ้นมา ตัดมาทางด้านมาเทีย เธอนั้นก็ได้มาขอโทษกับพระเจ้าที่ทำงานล้มเหลว ในตอนนั้นพระเจ้าก็ได้เข้ามากอดมาเทีย ซึ่งหน้าตาของเธอก็เต็มไปด้วยเลือด พระเจ้าก็ได้ถามกับมาเทียว่าทำไมถึงไม่ช่วยเธอกันล่ะพี่สาว แต่แล้วในตอนนั้นมาเทียก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา ระหว่างนั้นเธอก็ได้ผลักแจกันที่อยู่ตรงหน้าพร้อมกับที่ใช้เวทหยุดเวลา แต่แล้วจู่ๆเวทหยุดเวลาของเธอก็ได้คลายออกทำให้แจกันนั้นตกแตก
どうして、どうしてなの。